อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ HALAL MARKET ครับพบกับผมนะฮะอาบีดีนบัลลังน้อยน้อยน้อยเจอกันเหมือนเดิมนะครับทางช่อง MMA Channel นะครับช่วงนี้จะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะก็ขอมาอัพกันด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมมีภารกิจนิดหน่อยนะครับนอกจากจะทำไข่ไก่แล้วเนี่ย ก็ยังทำโรงงานแปรรูปนะครับเนี่ยฮะนี่ก็คือ หนึ่งในผลิตภัณฑ์นะครับที่ทาง MMA Channel นะก็จะจำหน่ายด้วยนะครับเป็นลูกชิ้นเอ็น ต้องบอกว่าเป็นลูกชิ้นเอ็นที่รสชาติไม่เหมือนใครแตกต่างและด้วยราคาด้วยรสชาติแตกต่างด้วยรสชาติคืออะไรครับรสชาติเราเนี่ยฮะต้องบอกว่าพอท่านทานได้แล้วนะมันจะกรุบกรุบ กรอบกรอบนะครับมีความเป็นเอ็นเนื้อแท้ๆนะครับไม่ใช่เป็นแป้ง ถ้าท่านทินเคยกินแบบเอ็นเนื้อราคาอย่างเนี้ยเอาพูดง่ายๆว่าเขาขายกันไม้เท่าไหร่นะ ไม้ละ10 บาทท่าน จะได้ความเป็นเนื้ออยู่หน่อยเดียวนอกนั้นมีความเป็นแป้งแต่เนี้ย เนื้อเต็มๆครับนะแล้วร้านเนี่ยนะครับดูป้ายนู่นร้านสามพี่น้องเนี่ย ตัวแทนจะจำหน่ายเราครับนะฮะขายทุกวันนะวันละ 2-3 โลนะครับ หมดทุกวันนะฮะ ก็ปิ้งกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ด้วยราคาต้องบอกว่า10 บาท10 บาทท่านเตรียมใจนะท่านได้ทานแป้งแน่นอนแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านที่ทานมาแล้ว10 บาทเนี่ย กินแป้ง ใช่ไหมฮะถ้าท่านเคยไปร้านแถวพวกลูกชิ้นเนื้อแท้ๆนะครับ อย่างเงี้ยมี15 บาทมี20 บาทใช่ไหมฮะแล้วก็มีเครื่องเคียง เนี่ยฮะ ออฟเลยเนาะ เชื่อว่าคาดว่าจะสุกแล้วนะครับนี่ก็เขาเอามาขายผมก็เขาเรียกว่านั่งสร้างภาพนั่งสวมรอยนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเรานะครับก็ติดต่อมานะครับตอนนี้กำลังคิดโปรเจกต์แฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งเนี่ยนะครับกำลังวางโครงสร้างเครือข่ายแล้วก็ แฟรนไชส์ สินผลิตภัณฑ์ MFM นะครับลงทุน 2,000 บาทขั้นต่ำนะครับและกำไร 20-30% นะครับเดี๋ยวกำลังวางโปรเจกต์ตัวนี้ มันติดอย่างเดียวนะครับติดเรื่องการขนส่งนะครับ เรากำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ขนส่งถูกที่สุดนะครับด้วยต้นทุนที่ไม่แพงไปถึงผู้บริโภคนะครับนะฮะแล้วก็ได้จัดจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงคือให้คนกินด้วยนะครับก็ ตอนนี้โรงงานแปรรูปแล้วนะครับยอดจะจำหน่ายนะเกี่ยวกับเรื่องอาหารกระป๋องก็ไปได้ไกลมากนะครับแล้วยิ่งอาหารแปรรูปตอนนี้เราทำพวก OEM ด้วยนะครับถ้าใครนะครับมีเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นแหละนะครับอยากจะมีแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น ไก่เชียงเนื้อเชียงไก่เชียงหมาล่า ไส้กรอกอีสานลูกชิ้น อยากมีแบรนด์ของตัวเองนะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับผมในก็เรียกว่าเป็นฝ่ายการตลาดให้กับโรงงานแปรรูปนะครับนอกจากเป็นหุ้นส่วนแล้วนะครับก็จะเป็นฝ่ายการตลาดนะครับแล้วก็มีศิลปินดารานะครับหลายๆท่านนะครับเข้ามาติดต่อนะครับอย่างล่าสุดนะครับคุณ ออสปากดีนะครับก็สั่งไก่เชียงเรานะครับก็ตอนนี้ยอดจอง น่าจะเป็น หลักหมื่นแพ็คแล้ว นะครับก็ ลูกชิ้นนะครับวันนี้หาซื้อได้นะครับที่ร้านสามพี่น้องนะครับ ย่างทุกวันเมื่อวานนะครับต้องเมาส์มอยว่ามีคนมารับประทานนะครับแล้วก็ว้าวเลยนะครับเอ๊ะถามน้องสาวผมขาย มีขายที่ไหนน้องบอกพี่ชายขายเนี่ยเขาจะไปเปิดที่เชียงใหม่นะครับเป็นตัวแทนเราเลยนะครับ 2,000 บอกไม่แพงหรอกนะฮะ ก็ ยินดีนะครับยินดีถ้าใครเปิดแฟรนไชส์ 2,000 เราเนี่ยคือสิทธิพิเศษอะไรบ้างที่ได้นะครับนอกจากผลกำไรนะครับ 10-20% แล้วและบางตัวดันไปถึง 30 อันเนี้ยท่านจะจำหน่ายและกำกับราคาเองของท่านได้นะครับนะไม่ต้องตามเราก็ได้นะครับก็กำไรแล้วแต่ท่านเลยนะครับ 10-30% นะครับแล้วก็ ยังไม่พอนะครับถ้าท่านขายในชุมชนของท่านนะครับนู้นว่าขายอยู่เนี้ยอย่างน้องผมขายอยู่เนี่ยถ้าใครจะมาเปิดอีกผมก็ไม่ได้ให้ขายละนะครับบริษัทก็ไม่เปิดให้ละนะครับก็เรียกว่า1ชุมชนต่อ1ตัวแทนรัศมีประมาณ 15-20 กิโลประมาณนี้นะครับเราจะดู พิกัดนะครับเพื่อที่อะไรนะครับผมอยากให้ท่านเนี่ยทำระบบ Delivery นะครับไปส่งต่อได้ทุกที่ นะครับทุกที่ทุกที่ก็เรียกว่าเป็นระบบ Delivery นะฮะอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่ร้านนะสังเกตดูฮะนี่คือคลองนะครับ หน้าบ้าน ยังขายทำแทบไม่ทันนะครับเพราะว่าตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลโลกออนไลน์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง Delivery เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามาแรง ที่ผมเคยบอกใช่ไหมครับจะเปลี่ยนครัวให้เป็นร้านอาหาร อันเนี้ยยังไม่รวมอาหารกระป๋องที่กำลังจะผลิตออกมานะครับความคิดผมเนี่ยมันอาจจะไปเร็วไปแล้วนะครับบางท่านเอาฟังความคิดของไอ้คนคนนี้เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอมันเป็นยังไงใช่ครับว่า ไก่โลนึงส่งถึงบ้านวันนี้มีพี่น้องที่ขายซื้อไก่ตอนนี้เอาโฟมมาใส่ไก่ส่งออนไลน์กันเป็นว่าเล่นเลยครับ นะฮะคือดูแล้วก็ลองจับประเด็นที่ผมคิดให้ดีนะครับนะฮะผมเองคือพวกนักคิดแล้วก็นักทำนะแล้วก็นักปฏิบัตินะครับ <coughs> ในความก็มีความคิดสร้างสรรค์ในบางส่วน นะครับถ้าท่านจับความคิดผมไม่ทำประโยชน์และไม่ต้องร่วมงานกันก็ได้นะครับมาฟังแล้วเอาสามารถนำความคิดที่ผมบอกเนี่ยพูดอยู่เนี่ยทุกๆวันเนี่ยนะครับเอาไปทำประโยชน์เอาไป adapt กับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับทางบริษัทเบนฟาร์มาร์เก็ตติ้งจำกัดก็จะมีการทำพวกแอปพลิเคชันตอนนี้ก็ทำแล้วนะครับแอปพลิเคชันก็ ก็พีคและพัฒนาขึ้นนะครับจนมีความตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นระบบเครือข่ายในอนาคตนะครับก็เรียกว่าเป็นเครือข่ายผู้บริโภคสินค้า MFM นะฮะแล้วก็มีข่าวหนึ่งที่จะบอกครับกับผลิตภัณฑ์นะฮะในเครือ MFM คือบราฮิมนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะไปลงในพวกเบอร์ตัวนั่นเทรดด้วยนะฮะก็มี plan ที่จะไปลงท็อปลง CJ ลง Family Mart พวกนี้นะครับอยากให้ท่านได้ นอกจากสั่งออนไลน์แล้วนะครับเราจะแบ่งเป็นชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยเอานะครับตอนนี้ ใน แบรนด์MFM เรานะครับนะฮะก็วนมาที่เรื่องอาหารก่อนนะครับจะมีสินค้าตัวหนึ่งที่ขายดีมากก็คือเบอร์เกอร์นะครับ นี่ฮะเบอร์เกอร์เขาก็ทำกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เป็นจานอย่างเงี้ยสวยมาก ใครทานนะครับเบอร์เกอร์เราที่เราขายในแอปพลิเคชันเนี่ยอยู่70 บาทนะครับมี6ชิ้น300 กรัมวันนี้ ถ้ามาทำเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยง่ายๆทำเขาเรียกว่าทำขายเองก็ได้ทำทานเองก็ได้นะครับเป็นอาชีพเสริมท่านนะครับเนี่ยขายอยู่เท่าไหร่นะฮะ59 บาท ผมเชื่อว่า กำไรไม่ได้เยอะหรอกครับแต่มันจะขายได้ตลอดนะครับขายได้ตลอดดีกว่าท่านเอากำไรเยอะๆแล้วก็ขายได้หนเดียวเพราะไม่กี่ละอย่างเงี้ยซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำ59เขาพอกินเห็นไหมฮะมีผักมีอะไรนะครับ ผักน้องสาวผมก็ปลูกเองนะครับนะฮะ ปลูกเองปลูกเอง ไม่กล้าไม่น่าโกหกอันนี้นะเดลิเวอรี่อันนี้เอาไป นะเอาหน้าเดลิเวอรี่ครับเดลิเวอรี่ นะเตรียมส่งแล้วนะครับ เอาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนั่นคือความคืบหน้านะครับของ บริษัทแม่ฟาร์มมาร์เก็ตติ้งจำกัดนี่ก็เดี๋ยวมียกยอนะก็มาเที่ยวได้นะครับที่บ้านสามพี่น้องนะครับ นะขอบคุณทุกท่านมากครับวันนี้ผมอาบีดีนบาลังน้อยน้อยน้อยขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ลูกชิ้นที่ไหนมันก็มี แต่ถ้าลูกชิ้นคุณภาพทำจากเนื้อวัวเกรดพรีเมียมต้อง ลูกชิ้นตรา MFM อร่อยเต็มคำผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อนะครับ MFM แล้วแบ่งเป็น 2 อย่าง 2 ประเภทนะครับ 1 ก็คือลูกชิ้นเนื้อแบบปกติ 2 คือลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับนะฮะมีแบบ 2 แบบให้ท่านเลือกนะครับอร่อยท่าน2แบบถ้าชอบแบบเนียนๆละมุนละมุนก็ต้องลูกชิ้นเนื้อ ถ้าชอบแบบกรุบกรุบมีเอ็นหน่อยๆทานแล้วสะใจปากก็ต้องลูกชิ้นเอ็นเนื้อเนี่ยแหละครับของเราแตกต่างยังไงนะครับจากแบรนด์ทั่วๆไปมันก็คือนะครับส่วนประกอบส่วนผสมที่เป็นลูกชิ้นวัวแท้ๆนะครับท่านให้เวลาท่านทานเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกว่าท่านทานแป้งผสมเนื้อท่านจะรู้สึกเหมือนท่านนั่นนะทานเนื้อวัวจริงๆฟินๆไม่เชื่อใช่ไหม ทอดมาแล้วฮะอันนี้ทอดมาเลยครับนี่คือสภาพทอดตะกี้นี้นะครับลองกันเลยฮะ กรุบเลยฮะ ทานเล่นยินได้น้ำจิ้มลูกชิ้นนิดหน่อยนะซึ่งเราก็มีจัดจำหน่ายด้วยนะครับพบกันเร็วๆนี้เนี่ยทอดก็อร่อย ย่างก็ดีหรือมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเหมือนเดิมท่านจะเอาของเรานะครับไปทานเล่นในครอบครัวก็ได้หรือจะนำไปจัดจำหน่ายก็ดีนะฮะแบบเป็น2อย่างนะครับ หรือนะครับมีหรืออีก เอาลงทำเป็นกับข้าวเอาไปเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับขายลูกชิ้นทอดขายทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ขายได้ขายดิบขายดีและ ราคาครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะลูกชิ้นเนี่ยมีหลายเกรดนะครับนะบางท่านถูกเขาก็ใส่วัตถุดิบใส่เนื้อน้อยๆนะครับของเราใส่ปริมาณเนื้อเน้นๆเต็มๆนะครับเยอะนะต้องบอกเยอะเลยนะครับปริมาณเนื้อที่ใส่เข้าไปแต่ราคาแบบเบาๆฮะ ราคาที่ท่านเนี่ยจับต้องได้โอ้ตกใจนะอย่าตกใจผมตกใจตัวเองจับต้องได้แน่นอนครับกับเนื้อวัวกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อแบรนด์ MFM อร่อยเต็มคำครับขออีกคำฮะ